อรุณทอแสง
สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขาที่ 103 โรงเรียนสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร เปิดรับนักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ 48 อัฏฐจัตตารีสโม ความรู้อันมงคล หลักสูตรสมาธิแบบไฮเทค โดยเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสลินโทร ตามแนวทางของพ่อแม่ครูอาจารย์ หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ บูรพาใหญ่สายกรรมฐาน เรียนและปฏิบัติน้อยๆ แต่ได้ผลมาก พิสูจน์ได้ด้วยตัวของท่านเอง แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง เรียนได้ทุกเพศทุกวัย เรียนฟรี อาหารฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ปฐมนิเทศวันอาทิตย์ที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2564 เปิดเรียนวันอาทิตย์ที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 พร้อมกันทุกสาขาทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 094 407 2806 095 671 5418 และ 084 261 2107
แนบสนิทชิดในทุก